สวัสดีครับ ตามหามวยเด็ดกับผมชูทางด่วนนะครับ วันนี้มวยช่องเจ็ดสีนะครับ คู่แรกครับ พยัคฆ์ สภูมิพัฒน์นะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าชื่อเสียงทางใต้นี่ถือว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าต่อยทางใต้นี่ขึ้นมาต้องมี 7421นะครับเช็คพวกทางใต้ไปนะครับ จะชนะ ชูเนีย สิงห์สถาปัตย์นะครับอยู่ในชุดบางลีโดมรูปหล่อโดมหมัดใหญ่นะครับ กระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับคู่นี้มองไปที่กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยของ พรพยัคฆ์สภูมิพัฒน์จะชนะชูเนียสิงห์สถาปัตย์ มวยคู่ที่สองครับ มหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับการทำมวยดีนะค่ายหมูปิ้งนี้ถือว่าทำมวยมีมาตรฐานเลยของเสี่ยเปียหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ การผ่านมวยนี่ถือว่า ดีกว่านะครับการผ่านมวยดีกว่านะครับ หน้าเสือดีนะครับมีตัวเงินศาสตร์สู้นะครับ ชัยชนะก้องหนองยางสอบุญเยี่ยมมวยจังหวะฝีมือดี IQ ดีสมองมวยดีแต่ท่าถลดเป็นรองคู่นี้มองไปที่ ท่าถลดและร่างกายของมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยชุมเบยจะชนะก้องหนองยางสอบุญเยี่ยมนะครับ คู่รองครับ เพชรมงคลศูนย์กีฬาเว้ยตุ้มนะครับหรือเจ้าปากยอจอมพลังนะครับ วันนี้ จะใช้ร่างกายที่ดีกว่าอาวุธหนักหน่วงนะครับหลากหลายกว่านะครับจะชนะ ธนชาติสอชุลเสนนะครับ เป็นมวยเตะต่อยอาวุธรุนแรงนะครับแต่ว่าผมดูแล้วร่างกายเป็นรองนะครับมวยคู่นี้ผมชอบไปที่ความหลากหลายของอาวุธและสภาพร่างกายของเพชรมงคลศูนย์กีฬาเวทตุ้มจะชนะธนชาติสอชุลเสน มาถึงคู่เอกนำรายการครับเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภามวยเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ แล้วก็วันนี้ดูได้เปรียบร่างกายนะครับการฟิตซ้อมเพราะว่าเป็นมวยในรายการนะครับ จะชนะ วันชนะนรทิศสอนนะครับหรือวันชนะออมช่วยนะครับมวยจังหวะฝีมือดี IQ ดีแต่ว่า อยู่ที่โดนไม่โดนครับแต่ถ้าไม่โดนนะก็เจ้า เดชฤทธิ์โดนล่อเป้าแน่นะครับแต่ถ้าโดนนะครับผมว่าวันชนะอยู่ไม่ได้ วัดกันไปได้นะครับเนี่ยต้นนี้เข้าเจ้าเดชฤทธิ์ไปก่อนนะครับปลายไม่ดีก็ขยับขยาย ผมยังชอบไปที่เดชฤทธิ์สอเป็นประภาจะชนะวันชนะ นรนิสอนนะครับอย่าลืมนะครับไม่มีเว็บใช้ก็ติดต่อไปที่สโบห้าสโบห้าการเงินมั่นคงเบิกถอน24 ชั่วโมงมีผมชูทางด่วนการันตีคุณภาพย้ำกันอีกครั้งครับสโบห้าการเงินมั่นคงเบิกถอน24 ชั่วโมงนะครับ ตรงนั้นมีทุกท่านเลือกครบวงจรนะครับ กีฬาทุกประเภทลองเข้าไปดูครับ หรือโทรไปที่ 085-375-5551 085-375-5551 บอกว่าชูทางด่วนแนะนำมา คุณจะได้สิทธิพิเศษลดอีก 20% อย่าลืมนะครับสโบ55บอกว่าชูทางด่วนแนะนำมาจะได้ลดสิทธิพิเศษอีก 20% ครับหรือโทรไปที่ 085-375-5551 สโบ5เว็บกีฬาที่มีมาตรฐานอันดับต้นๆของเมืองไทย ขอให้ทุกท่านโชคดีในการต่อสู้ในวันนี้ สวัสดีครับ